นักท่องเที่ยวดับศพที่ ห้า ในลาวป่วยหลายรายคาดซดเหล้าผสมเมทานอล ทนายความสาวชาวบริติชกลายเป็นนักท่องเที่ยวรายที่ ห้า ที่เสียชีวิตในประเทศลาว ซึ่งคาดว่าเกี่ยวข้องกับการดื่มเหล้าเถื่อนที่มีสารพิษอย่างเมทานอลผสมอยู่ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่ากระทรวงต่างประเทศของสหราชอาณาจักรยืนยันในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่า นางสาวซิโมนไวท์ทนายความวัย ยี่สิบแปด ปีกลายเป็นนักท่องเที่ยวรายที่ ห้า ที่เสียชีวิตในประเทศลาวในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งคาดกันว่าสาเหตุเกิดจากการดื่มเหล้าเถื่อนที่มีส่วนผสมของสารพิษอย่าง เมทานอล ก่อนหน้านี้ในวันเดียวกันกระทรวงต่างประเทศสหรัฐบอกกับสื่อว่าชายชาวอเมริกันรายหนึ่งเสียชีวิตที่เมืองวังเวียงเมืองท่องเที่ยวในประเทศลาว หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงครอบครัวของนางสาวเบียงกาโจนหญิงชาวออสเตรเลียวัยเพียง สิบเก้า ปีก็ออกมายืนยันการเสียชีวิตของเธอ ผู้เคราะห์ร้ายอีกสองรายเป็นหญิงชาวเดนมาร์กอายุ สิบเก้า กับ ยี่สิบ ปีเสียชีวิตเมื่อสัปดาห์ก่อนตามการยืนยันของทางการเดนมาร์ก แต่พวกเขาไม่เปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อรักษาความลับของผู้เสียชีวิต การเสียชีวิตของนักท่องเที่ยวทั้งห้ารายกำลังอยู่ภายใต้การสืบสวนของตำรวจแต่สื่อหลายสำนักรวมถึงคำให้การของนักท่องเที่ยวคนอื่นๆผ่านโลกออนไลน์ชี้ว่าผู้เคราะห์ร้ายอาจดื่มสุราที่มีส่วนผสมของเมทานอลสารพิษที่มักพบในเหล้าเถื่อน เหตุการณ์นี้ยังทำให้มีล้มป่วยอีกหลายรายหนึ่งในนั้นคือฮอลลีโบเลสเพื่อนของนางสาวโจนกำลังรักษาตัวที่โรงพยาบาลในประเทศไทย โดยต้องใช้เครื่องพยุงชีพนอกจากนั้นยังมีหญิงชาวบริติชอยู่โรงพยาบาลอีกรายด้วย กระทรวงต่างประเทศของนิวซีแลนด์บอกกับสื่อท้องถิ่นในวันพฤหัสบดีว่าพลเมืองคนหนึ่งของพวกเขาก็เกิดอาการไม่สบายหลังดื่มสุราต้องสงสัย ส่วนกระทรวงต่างประเทศของเนเธอร์แลนด์ระบุว่านักท่องเที่ยวชาวดัตช์รายหนึ่งล้มป่วยจนต้องนอนโรงพยาบาลโดยมีอาการทรงตัว ด้านกระทรวงต่างประเทศสหรัฐระบุว่าพวกเขากำลังติดตามสถานการณ์เกี่ยวกับการเสียชีวิตของชาวอเมริกันอย่างใกล้ชิด และว่าการระบุสาเหตุการเสียชีวิตขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ทั้งนี้โรงแรมนานาแบ็คแพคเกอร์ นานาแบ็คแพคเกอร์ในเมืองวังเวียง ที่นักท่องเที่ยวหญิงชาวออสเตรเลียทั้งสองรายพักอยู่ถูกปิดระหว่างตำรวจทำการสืบสวน ผู้จัดการโรงแรมบอกกับสำนักข่าว เอ พี ว่าหญิงทั้งสองคนกับแขกที่มาพักอีกมากกว่า หนึ่งร้อย คนได้รับวอดก้าลาว จากโรงแรมฟรีคนละหนึ่งช็อต ก่อนที่ทั้งคู่จะออกไปเที่ยวต่อในคืนนั้นโดยผู้จัดการอ้างด้วยว่าไม่มีแขกคนอื่นแจ้งว่าเกิดปัญหาสุขภาพ และเขาหวังว่าการสืบสวนจะช่วยกู้ชื่อเสียให้โรงแรมได้แต่พวกเขาคนต้องหยุดแจกเหล้าฟรีไปสักพักหนึ่ง